ช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความรู้เกิดจากการตั้งคำถาม เมื่อไม่มีใครให้คำตอบได้ เราจึงต้องค้นหาคำตอบนั้นด้วยตนเอง นั่นคือแนวคิดในการทำงานสารคดีของคุณอนเนกนาวิกมูล ที่มักเกิดจากการสังเกต ตั้งข้อสงสัย และพยายามแสวงหาคำตอบ ทั้งจากเอกสารเก่า ภาพเก่า การสัมภาษณ์พูดคุยกับผู้รู้ และจากประสบการณ์การเดินทางของตนเอง คุณอนเนกเปรียบตัวเองเป็นคนปะชุนประวัติศาสตร์ โดยก่อนการทำงานเขียนนั้น เขาจะตรวจสอบแก้ไขข้อมูลเก่า หรือนำเสนอข้อมูลใหม่ เพื่อให้สังคมได้รับความรู้ที่ถูกต้องที่สุด และข้อมูลที่ชัดเจนที่สุด คุณูปการอีกอย่างหนึ่งที่คุณอนเนกสร้างสรรค์ไว้ให้สังคมไทย จากการทุ่มเททำงานด้านสารคดีมายาวนานกว่า สี่สิบห้า ปี นั่นคือการเปิดบ้านพิพิธภัณฑ์ ให้เป็นที่เก็บและแสดงมรดกของชาติ ที่นับวันจะถูกลืมเลือนไปด้วยกระแสโลกาภิวัตน์
ผมอนเนกนาวิกมูลครับ เกิด สองสี่เก้าหก ตอนนี้ก็อายุ หกสิบแปด ปีนะฮะ งานของบ้านพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะฮะ ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ยุค สองห้าสามศูนย์ แล้วก็มาเป็นรูปเป็นร่างเปิดได้ปี สองห้าสี่สี่ ดำเนินการมาจน ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนนี้ก็ขยับขยายฮะ ไปเปิดพื้นที่ที่ตำบลงิ้วรายข้างวัดไทยวาส นครชัยศรี เพื่อให้มีที่สำหรับเดินได้กว้างขวางขึ้น ถ้าจะให้นิยามตัวเองนะฮะ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย ผมก็คือคนเขียนหนังสือ คนชอบเขียนหนังสือนะฮะ แล้วก็ทำงานด้านสารคดีเป็นหลัก เพราะว่างานด้านนี้เนี่ยคนยังไม่ค่อยได้สนใจ และต้องเขียนให้เป็นกิจจลักษณะเอาไปอ่าน เอาไปอ้างอิงค้นคว้าได้ ผมได้เป็นศิลปินแห่งชาติปี สองห้าหกสาม สาขาวรรณศิลป์นะครับ ก็ในฐานะที่เป็นคนเขียนสารคดี รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และก็จะมุ่งมั่นทำงานเขียนหนังสือตลอดไป ขอบคุณครูบาอาจารย์และคนที่เคยเขียนหนังสือหรือผู้ให้ความรู้ผมทุกคน โดยเฉพาะพ่อเพลงแม่เพลงและคนเก่าๆทั้งหลายที่ผมได้ไปรบกวน ขอความรู้และเพื่อนร่วมงานทุกคนที่ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมฮะ
จากการทำงานด้วยความศรัทธาสู่การรักษามรดกอันทรงคุณค่าแก่สังคมและประเทศชาติ คุณอนเนก นาวิกมูล จึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ พุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม และในช่วงนี้คุณพระช่วยขอนำทุกท่านไปพูดคุยกับศิลปินผู้ทรงเกียรติ คุณอนเนก นาวิกมูล เชิญสดับรับชมพร้อมกัน ณ บัดนี้
อาจารย์เริ่มต้นมาเป็นนักเขียนสารคดียังไงครับ
คืออย่างนี้ฮะผมเกิดในบ้านที่เป็นร้านขายหนังสือแบบเรียนเครื่องเขียนและของใช้
โอ้ ครับ
ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาในบ้านเนี่ยมีหนังสือให้อ่านเยอะมีของสะสมของพ่อเนี่ยหลายอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ซึมซับเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วผมก็อยากเขียนหนังสือตั้งแต่เด็ก
อืม
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสนใจทั้งอ่านและเขียน แล้วก็ฟังชอบฟังโน่นฟังนี่ผมเขียนไดอารี่ตั้งแต่เล็กเนี่ยป สี่ ป ห้าเนี่ยเรานั่งเขียนว่าเราไปไหนมาบ้าง
เออ
ก็ต้องเขียนละคือชอบตั้งแต่เด็กแล้วตั้งใจว่าจะเป็นคนเขียนหนังสือตั้งแต่เด็ก
โอ้เหรอ
อืม
แต่สมัยก่อนเนี่ยมีคำว่านักประพันธ์ไส้แห้งนะ มันทำให้กลัวมากนะ
โอ้ใช่
<laughs>
แต่ใจมันชอบมีฉันทะเนี่ยมันไปได้เพราะฉะนั้นก็มันเป็นความฝันแล้วก็เราทำยังไงที่จะเดินไปสู่อันนั้นได้
ใช่ จุดเริ่มต้นในการค้นคว้าของอาจารย์เนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรฮะ
ก็จากความไม่รู้
ครับ
หรือว่าพ่อผมจะบอกว่าพูดแล้วเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจ
อ่า
วาดรูปให้ดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจึงต้องค้นแล้วก็ต้องอ่านเยอะแล้วก็ในที่สุดมันก็จะต่อเนื่องไปสู่การเก็บอันนั้นเป็นช่วงที่จะทำพิพิธภัณฑ์ในภายหลัง
อาจารย์ครับอาจารย์ได้เขียนหนังสือเนี่ยถ้าพอนับนับดูเนี่ย
เสียดาย
จำนวนประมาณสักกี่เล่มได้ฮะอาจารย์
ตอนนี้ที่เขียนมาตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับก็สองร้อยเล่ม
ครับ ส่วนใหญ่แนวหนังสือที่อาจารย์เขียนนะเป็นเป็นเรื่องอะไรซะเป็นหลักใหญ่ฮะ
ก็คือการชำระเรื่องเก่า ใช่ไหมเรื่องเก่านี่มันมันเยอะแยะไปหมดแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องชำระกันไปว่าประวัติคนคนนั้นเป็นยังไงนะฮะประวัติของการเกิดเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงทีนี้มันลืมได้
อืมใช่
มันก็จึงต้องจดและเรียงลำดับสิ่งเหล่านี้
อาจารย์ครับภาษาเขียนของอาจารย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคไหมอาจารย์
คือผมเนี่ยนะ เขียนหนังสือเนี่ยพยายามให้เขียนให้อ่านเข้าใจง่ายคือมันมีเขียนแบบวิชาการใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ของผมเนี่ยผมอยากกึ่งกลาง การอ้างอิงต้องมี เพราะว่าจะได้รู้ว่า รู้มาได้ยังไงเขาจะได้ไปค้นต่อได้คนรุ่นหลัง
อืม เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์เดินดู
อ่ะ ผลงานของอาจารย์นะ
ผลงานของอาจารย์ที่เก็บสะสมนะครับ
ครับผม
มีหลายอย่างมากเลยนะอาจารย์นะ
ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมนะคือฝีมือพ่อผมประดิษฐ์นะฮะ
นี่เหรออาจารย์
เป็นกล่องไม้เพื่อฉายภาพขึ้นจอไปขอเศษฟิล์มจากโรงหนังอ่ะแล้วก็มาใส่ในข้างหลังมันแล้วก็เอาหลอดไฟเนี่ยส่องฉายขึ้นจอแบบสไลด์อ่ะใช้เลนส์จากกระบอกไฟฉายมันก็ขยายใหญ่ขึ้นมาได้
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยจากฝีมือผม
ครับ
สมัยเรียนปีหนึ่งได้มั้ง
อืม
ทำสนุกสนุกใช้กล่องนม
อ๋อ
แต่ใช้ได้สนุกดีอ่ะ
อืม
อ่ะมาทางนี้อาจารย์
อ๋ออันนี้ ยุคสองห้าสองห้าเนี่ยพ่อเพลงแม่เพลงกำลังจะตายผมก็ทนไม่ไหวนะเพราะว่ามันไม่มีรายการทีวีไหนที่จะมาเก็บบันทึกเขาอ่ะก็เลยซื้อเครื่องนี้ฮะกล้องทั้งชุดเนี่ยหนักประมาณยี่สิบกิโลนะเนี่ย
ครับ
ครับ
ลงทุนนะอาจารย์
ต้องลงทุน
ก็ยังเก็บไว้อยู่นะอาจารย์
ตัวนี้เป็นหนังสือที่เคย เรียนเมื่อสมัยเด็ก
แบบเรียนเหรอฮะอาจารย์
แบบเรียนสมัยเด็กวาดภาพน่ารักมากนะฮะ ก็ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยชอบหนังสือที่มีภาพประกอบ
โอ้
ทีนี้ไอ้การที่ได้เห็นอะไรพวกนี้ทำให้ผมชอบปห้าปหกผมทำหนังสือสมุดภาพเองนะฮะก็ตัดภาพจากแบบเรียนนี่แหละก็มาใส่ไว้เนี่ยมศสามเขียนเองทั้งเล่ม
ศึกษาธิการ
อาจจะมีเรื่องของเพื่อนมาลงด้วยแต่วาดเองนี่วาดปกเอง
ใช้ชื่อ ใช้ชื่อว่าอเนกสารคือชื่อตัวเองแล้วก็ต่อได้คำว่าสาร
เออ
ใช่
อ๋อ
หรือการสื่อสาร
ครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง
<laughs> สมัยก่อนมันก็แต่งกลอนแต่งเรื่องสั้นแต่งอะไรพวกนี้แต่ตอนหลังเนี่ยผมสนใจงานสารคดีเป็นพิเศษ
ช่วงเริ่มต้น อ๋อ
อืม
เพราะว่าเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยสนใจทำ และก็ไม่ได้สนใจค้นคว้ากันให้เป็นกิจจลักษณะ
อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถึงได้เกิดหนังสือที่จำพวกว่า เพลงยังไม่สิ้นเสียงเป็นหนังสือเล่มแรกของผมปีสองห้าหนึ่งแปด ก็คือพวกศิลปินพื้นบ้านที่คนไม่ค่อยสนใจกันนะฮะเล่มที่สองนะคือเพลงนอกศตวรรษเป็นหนังสือสารคดีดีเด่นนะฮะปีสองห้าสองหนึ่ง
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะผมขอขออนุญาตหยิบดูได้ไหมอาจารย์
หยิบได้ครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับเพลงนอกศตวรรษอเนกนาวิกมูล
เดิมยี่สิบสองเพลงเพลงฉ่อยเพลงทรงเครื่องเพลงลำตัดเพลงเรือหรืออะไรพวกนี้นะ
หลากหลายมากเลยนะแล้วรู้สึกว่าถ้าผมมองนะ มันด้วยความหลากหลายของอาจารย์แล้วมันไม่มีสิ้นสุดนะ
อ๋อไม่จบแล้วครับ
อาจารย์ ไม่จบเลยนะ
เพราะฉะนั้นมีงานให้ทำเยอะตลอด
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะเราได้รู้แง่มุมแนวคิดของอาจารย์อเนกอย่างคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นแบบอย่างแล้วก็ไม่ปิดกั้นลูกๆ
อืม
อืม
ให้โอกาส ได้ลองทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่รู้
ครับ
แล้วก็จะมีผลมาถึงสังคมเหมือนอย่างที่อาจารย์ได้ทำวันนี้นะครับและสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ
อืม
ทำเพื่อสังคมเพื่อจะเอาข้อมูลและองค์ความรู้เนี่ยเป็นมรดกของชาติต่อไปในอนาคต
ศรัทธาเป็นพลังนำเสนอข้อมูลใหม่ตรวจสอบแก้ไขข้อมูลเก่า เก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่านายอเนกนาวิกมูลศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม